สวัสดีครับวันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนะครับผมก็คือเป็นแอปที่ลบวิดีโอเออไม่ใช่คือเป็นกู้วิดีโอที่เราลบไปนะครับผมซึ่งผมจะบอกว่าแอปอื่นเนี่ยมันก็เป็นแอป ลบข้อเออไม่ใช่ดิกู้ข้อมูลเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันจะมีสักกี่แอปกันที่สามารถกู้ข้อมูลได้มากกว่าหนึ่งกิกะไบต์หมายถึงหนึ่งไฟล์แบบว่าวิดีโออะไรเงี้ยนะครับผม สามารถกู้ได้เป็นหนึ่งกิกะไบต์เดี๋ยวผมพาไปดูเลยกันนะครับผมคือถ้าค้นหาเนี่ยคนดูไม่น่าจะเจอนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมอะไรนี้ นะครับเรามาถึงช่วงที่คืออยากจะบอกว่าแอปนี้มีการเก็บเรียกค่าบริการด้วยนะครับผมก็คือเดี๋ยวใจเย็นนะยินว่าค่าบริการอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า เราสามารถยกเลิกได้และมันให้ใช้ฟรีสามวันนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมใช้ฟรีอยู่นะแล้วก็สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมซึ่งถ้ามันเกินสามวันมันก็จะต่ออายุให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธียกเลิกทีหลังแล้วกันนะตอนนี้ผมจะมาบอกวิธีกู้ข้อมูลก่อนนะครับผมอ่าตอนนี้ผมกำลังตรวจสอบความคืบหน้านะครับกดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ก็คือกำลังซ่อมแซมไฟล์ที่เราลบไปนั่นเองแต่ว่า ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับเรามาดูที่กู้คืนวิดีโอกันก่อนดีกว่าช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับขออภัยด้วยขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมซึ่งสาเหตุที่ผม มาทำคลิปนี้เพราะว่าผมอยากจะ ผมเจอแอปนี้โดยบังเอิญนะครับผมเพราะว่าเออผมทำคลิป Shadow Fight และทีนี้ผมเผลอไป ลบคลิปที่มันสำคัญออกวิดีโอประมาณหนึ่งกิก เกือบสองกิกเลยแหละนะ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า กิกะไบต์นะครับ แล้วผมก็หาแอป ว่ามีแอปไหนบ้างที่สามารถค้นหาข้อมูลอย่างลึกนะครับผม อย่างละเอียดได้ก็เลยเจอแอปนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวรอวิดีโอของเราสแกนเสร็จก่อนนะครับมันก็ค่อนข้างที่ใช้เวลานิดนึง ไอตัวแอปนี้เนี่ยนะครับคือดีมากๆคือดียังไงนะครับผมมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับคือผมจะบอกข้อเสียก่อนให้ทุกคนเสียใจนะครับผมข้อเสียก็คือนะครับผมถ้าคุณ เผลอลบไปแล้ว แล้ว ทิ้งไว้ หนึ่งวันเต็มๆนะครับผมแล้วก็คุณไปทำนู่นนี่นั่นโหลดอะไรนู่นนี่นั่น หรือว่าแม้กระทั่งทำคลิปเนี่ยแหละนะครับผมมันก็จะทำให้ข้อมูลหายไปเหมือนกับคลิปของผมเนี่ยแหละนะที่มันหายไปโดยถาวรแล้วนะครับผมซึ่งคลิปหลายวันเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วมันก็จะเอาข้อมูลที่เราเพิ่งลบไปนะครับมันจะเอาแต่ข้อมูลที่เราเพิ่งลบ เอ่อพอเข้าใจใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับผมคือ มันดีข้อดีก็คือมันดึงแม้กระทั่งไอ้วิดีโอ วิดีโอโฆษณานะครับผมถ้าจะให้พูดแบบตรงๆก็คือวิดีโอขยะนั่นเองนะครับผม นี่มันก็โหลดมา เดี๋ยวผมจะหาวิดีโอหนึ่งกิกให้ดูนะครับว่ามันมีจริงไหมนะ อันนี้เลยครับนี่ไง หนึ่งกิกะไบต์นะครับผม อ่าตรงนี้ แล้วก็มีที่ทั้งหมดจะเป็นคลิปที่ผม เพิ่งลบไปนะครับผมอ่าบางส่วน <laughs> ดีกว่ามันก็มีคลิปแบบ คลิปที่เป็นโฆษณาเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ มันไม่ได้มีแค่คลิปเดียวนะคลิปแบบอ่าข้อมูลเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีอีกคลิปหนึ่งอยู่นะครับ นี่เลยฮะนี่พัน พันเจ็ดอันนี้คือโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปอันนี้ก่อน มันคืออะไรกันฮะ เอ๊ะ นี่มันคลิปตั้งแต่เมื่อไหร่กันแล้วเนี่ย เอ้า คลิปวันนี้เนี่ย เอาได้ว่าคลิปวันนี้เนี่ยฮะ อ้าว พันเจ็ด อ่า โอเค พันเจ็ดเมกนะฮะผม การนั่นแหละครับผม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ผมจะอธิบายก็คือ อ่า เดี๋ยวนะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับผู้ที่โหลดมาแล้วหาวิดีโอตัวเองไม่เจอนะครับ เพราะว่าวิดีโอของคุณมันถูกทับถมไปกับข้อมูล คือมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ข้อมูลของคุณจะหายไป มันเป็น สัจธรรมของโลก อ่ะแล้วเรามาดูวิธีการยกเลิกการสมัครบริการกันก่อนดีกว่าครับผม อ่า นี่ไง ตัวนี้คือข้อความนะครับผม แล้วก็เข้ามาใน Gmail ของเราหรือข้อความของเราที่มันจะปรากฏขึ้นนะ อันนี้ผมเลือกที่จะเข้ามาใน Gmail ของเรานะ นี่ไงก็จะบอกว่า นี่ไง ปัจจุบันมี สองพันสามร้อย ต่อปีนะครับผม แล้วเราก็ เนี่ย แล้วซึ่งอ่านตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่า ซึ่งคุณยกเลิก ได้ทุกเมื่อ แล้วเราก็กดเข้าไปที่จัดการการสมัครใช้บริการนั่นเอง แล้วพอมาหน้านี้แล้วนะครับผม แล้วก็สมัครอีเมลของเราที่เราใช้บริการนะครับผม ก็คือ เดี๋ยวผมใส่รหัสของผมก่อนแป๊บนึงนะ พอเราเข้าเข้ามาแล้วนะครับผม มันก็จะอยู่ในการสมัคร ใช้บริการนั่นเองนะครับผม ก็ Recycle Bin แล้วก็ดูตรงนี้ ก็เข้าไปที่จัดการครับ อันนี้คือของผมนะครับผม ผมไม่รู้ว่าของทุกคนเป็นของผมหรือเปล่า ของผมเป็น vivo วาย เก้าสาม นะ คือนี่ครับ กดเข้ามาที่จัดการมันจะมีคำว่ายกเลิกการสมัครรับข้อมูลนะผม ซึ่ง ก็จะ ใช้ฟรีจนถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะสมัครปีละ สองพันสามร้อย ต่อปีนั่นเอง ครับ ก็ ไม่ให้เกินวันที่ แปด นะ ถ้าไม่มีตังก็มันก็จะไม่ได้สมัครให้เองอัตโนมัติ หรือไม่แน่ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่เคยลองแล้วผมไม่อยากลองด้วย <laughs> ก็นั่นแหละครับผม <coughs> ทั้งหมดของคลิปนี้ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ